คนที่รักนุกธนดลมีเยอะขนาดไหนเอาขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ว้าว ฟ้าอื่นเอ้ยมีไว้เห็ดหยัง หากน้องบ่นางเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากน้องลืมมันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้ เห็ดหยัง ถนนหากน้องบ่สนมาเดินเคียงข้างเมื่อเจ้าเลือกคน ผู้มา ที่หลังโลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมายเอาช่วยกันทุกคนพลังออกมา หากบ่มีน้องคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหว วัน ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ เว้ยหากน้องเพียงนี้ ยังทิ้งลง อายคงหาใครอีกบ่ได้ ตราบที่อีกทุกลมหายใจคิดฮอดแต่น้องนะ โลกคงเหงา นับจากวันนี้ ในเมื่อบ่มีเจ้าเคียงข้างกัน คงเดียวดายหมดไฟสิ้นฝัน เพราะว่าใจนะ รักใครบ่ได้อีกเลย เอาโซโล่ยกย้ายใส่เอวสาวระเบิด ว้าว แหกปากช่วยกันทุกคน ว้าว ว้าวมา เอาช่วยกันครับช่วยกัน FC ที่น่ารักทุกคนหน้าเวที Let's go หากบ่มีน้อง คือเก่า เย้ ชีวิตขาดคนร่วมทาง สิ้นแรงใจ เย้ หากน้องเพียงนี้ ยังทิ้งลง หนูคงหาใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่น้องนะ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่น้องนะ ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไว้ ยิ้มให้เธอก่อน ส่วนฉันค่อยร้องในใจ นี่นะครับผลงานเพลงแทนใจ ใครหลายๆท่านใครหลายๆคนครับผม ซึ่งรอยยิ้มมัน เป็นสิ่งที่สวยงามนะ แต่ถ้าสำหรับบางคนที่ จัดเก็บและจัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ในวันที่เราแย่ โอเคครับ เดี๋ยวมันจะเศร้าซะเกินไปอ่ะช่วยกันร้องดังๆมา เตรียมตัว ยิ้มให้คนทั้งโลก หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้างแม้ไม่อยากจะมองอยากจะร้องต้องทนให้ไว้ ยิ้มให้เธอก่อน ส่วนฉันค่อยร้องในใจ ยิ้มให้เธอก่อน ส่วนฉันค่อยร้อง ในใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยร้องครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เมื่อกี้คุณพี่ที่ออกมาจับมือ เขาอยู่ไหนนะ
ด้านหลังฮะ
โอ้เมื่อกี้ผมเห็นเขาเหมือนจะร้องไห้เลยตอนเพลงขึ้น เลยนะ มีความทุกข์ในใจใช่ไหมพี่ โอ้โหจะร้องไห้เลย รอยยิ้มสำคัญมากๆมอบรอยยิ้มให้กับคนอื่น แล้วก็ต้องมอบรอยยิ้มให้กับตัวเองด้วย โอเคไหมจ๊ะ นุกเหมือนกันแต่ก่อนไม่ได้มอบรอยยิ้มให้รอยยิ้มคนอื่นแต่ไม่ได้ให้รอยยิ้มตัวเอง มาถึงทุกวันนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม เอ้า กลับมาให้รอยยิ้มตัวเองบ้างนะครับรักคนอื่นมากขนาดไหนรักตัวเองมากกว่านั้น100 เท่า
เศร้าซะงั้น
มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์จำแรงเป็นพรามเท่ามาขอพระนางมัสสี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้พรามตามขอ ฟ้าดังลั่นสวรรค์สั่นสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้สักบันพชาโด เอาหันนี่ที่กล่าวถึงตอนที่สองเฮาเป็นทรงบอกคือก็เอาตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่า เลยถือป่าทิ่มไว้สร้างหัวมันมาน้ำตาลังลิ่นไหลทั้งสองแก้มเหลือใจแห้งถูกแย่งเอาเจ้า ไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเจ็บใจบ่ได้ดื้อ คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาซีให้พระเผาต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือจะเอาบ่มีเพมาปราบเจ้าโอจากอายไม่ได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้ายังดีจาก โอฮะโอฮะโอฮะโอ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 ฮะโอฮะโอฮะโอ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  บัดนี้ ใจหักนางยังคงมาอันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิเธอเขาแย่งเอาตัวน้องบ่หวนคืน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันเก่ายังกอดสาวบัดนี้กอดขวดเราต้องนอนให้ ใส่แต่หมอนหากพังตามคำสอนของพระเวสสันดรเว่าหักวันไหนต้องอดเอา คิดว่าทาง แต่ว่าตัวของเฮานั้นมันก็แค่คนบาปหนาลืมบ่ได้ดอกลาทางไอนี่มัน เจอ อย่าไป ฝากหนึ่งผลงานเพลงครับผม Live Section Wristband ครับ เขามาซี ฉลอง200,000วิวว้าว ช่วยกันร้องทุกคน เตรียมตัว ไอ้บอกแม่นพระเวสสันดรในชาดกที่ยอมยกพระนางมาซีให้พระเผาต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือถ้าเอาบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอายไม่ได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้ายังหนีจากนาโอฮะโอฮะโอฮะโอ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 ฮะโอฮะโอฮะโอ โอโอโอ โอ รอเธอกลับ หวนคืน ที่เดิมที่เธอจากลาใน5 ปีกว่า ก็ยังไม่เห็นแม่เงา ไปอยู่ที่ไหนเอ้า ขวัญใจ ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน
ฉัตรนภา
ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน
ฉัตรนภา
โอ้ย โอ้แม่ทุกลวงเธอลืมพี่ลวงเดี๋ยวมา
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ รักให้ดีเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ
ขอบคุณจากใจนะครับทุกคนครับ ขอบคุณมาก มา
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันอยู่เป็นคนของเธอ ยัง ไป
ขอบคุณที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ให้พวกเรารักนะคะ Happy birthday to you. โอเค
ขอพูดอีกหนึ่งอันได้ไหม คือ ยินดีและดีใจนะครับที่นุกได้มาเป็นนุกธนดลในวันนี้ นุกจะขอบคุณตลอด สิ่งที่นุกจะไม่ลืมเลยคือ ทุก3-4 ปีแล้วที่เป็นวันเกิดของนุกซึ่งเป็นเด็กน้อยบ้านๆธรรมดา และอยู่ดีๆวันหนึ่งมีคนมารักมากๆ รักโดยที่แบบ พร้อมที่จะผลักดันเราในทุกๆเส้นทางนะครับ นอกจากขอบคุณทุกคนแล้วอยากจะขอบคุณ ไปเพื่อนเพื่อนของนุกครับ ที่ ผมจะขอบคุณตลอดครับ ไม่ว่าจะอยู่หน้ากล้องหรืออยู่หลังกล้อง หรือจะพูดกับใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีไปไปก็คงไม่มีนุกธนดลในวันนี้แน่นอน ขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
Happy birthday
Day to you ส่งเสียงให้คนที่คุณรักดังๆอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้ยอยาอยา
ลงเลยครับบอสนุกครับ
งดเรียกบอสนุกสัก1 เดือนได้ไหม เรียกอย่างอื่นก่อน อ่ะ
พร้อมนะคะด้านล่างนะคะ
ครับไป
พร้อมแล้วสามสี่เยี่ยมพร้อมกันสามสี่
เย้
ขอ mini heart หน่อยจ้า mini heart mini heart สามสี่ โอเค
ขอบคุณ